สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ บทเรียนออนไลน์นี้เป็นวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ เสื้อผ้านะคะ เป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่ออากาศร้อนและหนาวได้ดีค่ะ การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพอากาศนะคะ เช่น อากาศร้อนควรสวมเสื้อแขนสั้น อากาศหนาวควรสวมเสื้อแขนยาวเพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศนะคะสำหรับเครื่องแต่งกายนะคะ เป็นสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อความสวยงาม และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ค่ะ เช่น การสวมหมวกเพื่อป้องกันแสงแดด ติดกิ๊บเพื่อความสวยงาม และการสวมใส่นาฬิกาเพื่อใช้ดูเวลา เป็นต้นค่ะ ในอดีตมนุษย์นะคะยังไม่รู้จักการทอผ้าและตัดเย็บเสื้อผ้า จึงได้นำวัสดุต่างๆที่หาได้ตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ หนังสัตว์มาทำเสื้อผ้านะคะ เพื่อปกปิดร่างกาย และนำไม้ กระดูกสัตว์ หรือหินมาใช้ตกแต่งร่างกาย ต่อมาจึงได้มีการทอผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้าและประดิษฐ์เครื่องแต่งกายมาใช้สวมใส่ในปัจจุบัน ดังตัวอย่างในภาพนะคะ ที่แสดงบนหน้าจอการแต่งกายในอดีต และการแต่งกายในปัจจุบันได้อย่างชัดเจนค่ะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันนะคะ เราต้องสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายทุกวัน เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่เราใช้มีดังนี้ค่ะ 1. สำหรับเสื้อผ้านะคะ เสื้อกล้าม เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาว กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว กระโปรงสั้น กระโปรงยาว ชุดชั้นใน ชุดนอน ชุดกีฬา ชุดว่ายน้ำ ชุดนักเรียนหญิง ชุดนักเรียนชายค่ะ 2. สำหรับเครื่องแต่งกายนะคะ รองเท้านักเรียน รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ ถุงเท้า ถุงมือ หมวก เข็มขัด นาฬิกา แว่นตา กำไล โบ กิ๊บ ยางรัดผม สร้อยคอ เข็มกลัด เป็นต้นค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง หรือนักเรียนลองสำรวจเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันที่ตนเองเคยใช้ว่ามีอะไรบ้างคะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกสวมใส่เสื้อผ้าในชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมยกตัวอย่างแล้วถ่ายภาพส่งมาใต้โน้ตภาระงานได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ